ทุกที่ในโลกก็ต้องบริหาร
อืม
สามตัวนี้ให้มันสมดุลเหมาะสม จะมั่นคงไหมเสถียรไหม
ครับ อืม
กรีนไหมอยากให้มั่นคงใช่ไหมก็ซื้อมาเก็บไว้เยอะๆอยากให้เสถียรก็ลงทุนไปเลยให้มันกระจายทั่วประเทศแต่ว่ากรีนตอนนี้โดยรวมเนี่ยต้นทุนมันมันยังสูงกว่าฟอสซิลอยู่
ถ้าพูดถึงเรื่องการประหยัดแน่นอนติดโซลาร์เซลล์มันประหยัดค่าไฟได้อยู่แล้ว แต่ในปัจจุบันเนี้ยคำว่าประหยัดมันไม่เพียงพอแล้ว มันจะมีทางด้านความเสถียรภาพ และก็การแข่งขันเข้ามาเกี่ยว ถ้าเราติดโซลาร์ครับ แล้วเราใช้ไฟจากการไฟฟ้าน้อย ค่า เอฟ ที มันก็จะลดลง อันนี้ในส่วนของภาคการประหยัด ส่วนเสถียรภาพก็จะมีประโยชน์กับโรงงานหรือธุรกิจที่ไม่สามารถหยุดการผลิตได้ ยกตัวอย่างเช่นโรงพยาบาล อันเนี้ยห้ามไฟดับ ในปัจจุบันก็จะมีทางนโยบายของบริษัทที่เป็น supply chain ที่ขายทางยุโรปก็ดี อเมริกาก็ดี แล้วก็ญี่ปุ่นก็ดี อะไรเงี้ย ก็จะมีนโยบายที่เป็น อี เอส จี แล้วก็ Carbon Footprint อันเนี้ยครับที่ต้องมีประกอบด้วย ก็จะช่วยให้รักษาออเดอร์กับทางลูกค้าทางยุโรปได้ครับ
สุดท้ายนะครับ ตรงนี้ปลายลายนะครับก็จะเป็นลักษณะของ visual check นะครับก็คือจะมี ใช้ตัวเครื่องที่ดูออก ถ้าใครที่เป็นแฟนคลับโซลิดแล้วเคยใช้รุ่นเก่านะครับ ก็จะเห็นว่าตัวนี้ดีไซน์มันก็จะสวยขึ้นนะครับ แล้วก็ตัดในเรื่องของหน้าจอ สวัสดีครับ ผมชื่อประกิตธรรมฤทธิ์นะครับ เป็น Product Solution Engineer จาก Solis นะครับ ผมก็ทำงานอยู่ในแวดวงโซลาร์เซลล์มาก็ร่วมๆ ห้า ปีครับ ในระบบโซลาร์เซลล์นะครับ มันก็จะมีอุปกรณ์หลักๆ อยู่ เริ่มต้นจากข้างบนหลังคาเลยนะครับ ตัวแผงโซลาร์เซลล์ เสร็จแล้วส่งพลังงานออกมาด้านล่าง ซึ่งไฟจากตัวแผงโซลาร์เซลล์เนี่ย มันไม่สามารถที่จะใช้งานแล้วก็เข้ากับระบบไฟบ้านได้ มันจะต้องมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่าตัวอินเวอร์เตอร์ อินเวอร์เตอร์ทำหน้าที่แปลงไฟจากโซลาร์เซลล์ที่เรียกว่าไฟ ดี ซี ให้เป็นไฟ เอ ซี ซึ่งไฟ เอ ซี นี่แหละมันคือไฟที่เป็นระบบการไฟฟ้าเลย ที่เราใช้งานกันอยู่นะครับในระบบไฟบ้านนะครับ ซึ่ง Solis เนี่ยเราเป็นผู้ผลิตตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับที่ใช้สำหรับงานโซลาร์เซลล์ ผมพูดอย่างนี้ก่อนก็คือประเภทของอินเวอร์เตอร์ก่อน เรียกเป็นกลุ่มหลักๆเลยก็คือเป็น off grid on grid นะครับมีระบบ hybrid off grid นี่คือเราเป็นระบบที่เหมือน standalone อินเวอร์เตอร์มีแผงผลิตไฟขึ้นมาเอาโหลดไปต่อใช้งานเลย ไม่เกี่ยวกับการไฟฟ้านี่เรียก off grid นะครับระบบ on grid คือเชื่อมต่อเข้ากับ grid การไฟฟ้านะครับก็เหมือนบ้านเราเนี่ยใช้ไฟฟ้าอยู่แล้ว เราเอาระบบโซล่าต่อผ่านอินเวอร์เตอร์ เชื่อมต่อเข้าระบบไฟบ้าน แบบนี้เรียกว่าระบบ on grid คำว่า grid ก็คือ grid การไฟฟ้า เป็นโครงข่ายการไฟฟ้า สายส่งไฟฟ้านี่แหละที่เราไปดึงสายไฟเราไปเชื่อมต่อเข้าโครงข่ายเขาแล้วก็ดึงไฟมาใช้ไอ้แหล่งจ่ายตรงเนี้ยของไฟฟ้าเราเรียกว่า grid ครับส่วนระบบไฮบริดก็เหมือน on grid แต่ว่าจะมีตัวแบตเตอรี่เพิ่มเข้ามาอีก นะครับซึ่ง ตัวที่เป็นไฮบริดเนี่ย มันมีแบตเตอรี่เนี่ยข้อดีก็คือนะครับตอนที่เราไม่อยู่บ้านเนี่ยโซล่าผลิตตอนกลางวันใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเราไม่อยู่บ้านเนี่ยเราก็จะไม่ได้ใช้ประโยชน์ ถูกไหมครับเราออกไปทำงานโซล่าผลิตแดดมาตอนกลางวัน แต่เราอยู่ออฟฟิศที่บ้านไม่ได้ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า ตัวนี้มันจะไม่เกิดประโยชน์นะครับมันก็เลยเป็น ที่มาว่าทุกวันนี้นิยมที่จะติดเป็นระบบไฮบริดนะครับก็คือมีแบตเตอรี่ คนแบบออกไปทำงานนะครับ ระบบโซล่าผลิตอยู่บ้าน ก็ชาร์จลงแบตเตอรี่เก็บไว้ กลับมา มาเปิดแอร์นะครับอยู่บ้านใช้เครื่องไฟฟ้า ก็เอาพลังงานโซลาร์เซลล์ที่เก็บไว้ในแบตเตอรี่ออกมาใช้งานได้ นะครับหลักๆมันก็จะมีอยู่ สาม กลุ่มประมาณนี้ Solis เรามองเห็นตลาดตรงนี้นะครับ เราก็เลยออกเป็น Product ใหม่ออกมานะครับ ซึ่งต้องบอกว่า เราทำธุรกิจมา ยี่สิบ ปีนะครับ เรามีเฉพาะตัว String Inverter อย่างเดียว นี่เป็นครั้งแรกที่เรามีตัวแบตเตอรี่อีกด้วยนะครับอ่าอันนี้หลักๆคือเป็นตัวแบตเตอรี่นะครับ ด้านข้างตัวนี้เป็นตัว Hybrid Inverter หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลวัตต์นะครับ ตรงนี้ คือถ้าเราเป็นระบบ on grid อย่างเดียวเนี่ยนะครับ ข้อจำกัดของมันคือ ถ้าโซลาร์ผลิตกลางวัน เราไม่อยู่บ้าน เราจะไม่ได้ใช้ประโยชน์จากมัน ระยะคืนทุนมันจะนานมาก มันก็เลยเป็นที่มาว่าติดไฮบริด เราไม่ได้ใช้แต่มันเก็บไว้ในแบตเตอรี่ได้ นะครับ แล้วก็เรากลับมาเราก็ได้ใช้ ก็คือทำให้การบริหารจัดการใช้พลังงานโซลาร์เซลล์เนี่ยมันได้ง่ายมากนะครับ เราไม่อยู่มีแบตเตอรี่เก็บไว้ได้ นะครับสองนะครับก็คือเวลาที่ไฟฟ้าดับนะครับ บางธุรกิจนะครับหรือบ้านพักอาศัยเนี่ยนะครับบางครัวเรือนเนี่ยเขาอาจจะต้องมีเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มันค่อนข้างที่จะจำเป็น อย่างเช่นออกซิเจนผู้ป่วยนะครับ ซึ่งเขาไม่สามารถที่จะยอมให้มันดับได้ มันก็เลยจำเป็นที่ต้องใช้เป็นระบบไฮบริดบวกแบตเตอรี่นะครับ เวลาที่ไฟฟ้าดับเนี่ยตัวอินเวอร์เตอร์ก็ดึงไฟจากแบตเตอรี่เนี่ยที่เก็บไว้เนี่ยออกมาจ่ายโหลดได้ หลักๆก็คือประหยัดค่าไฟนะครับ จัดการเรื่องการใช้งานง่ายนะครับ เราไม่อยู่บ้านเราก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับสองก็คือเรื่องของความมั่นคงทางพลังงานละกันนะครับสองส่วนหลักๆ
ผมชื่อวิชาสารเสวกนะครับ ก็เป็น After Sale Engineer ของทาง Solis Thailand หน้าที่ความรับผิดชอบหลักๆ ก็จะดูแลทั้งตัวแทนแล้วก็ End User บางท่านครับ ในกรุงเทพเราถ้าไฟดับมันดับแป๊บเดียวแหละ แต่ถ้าเป็นอย่างกรณีต่างจังหวัด เราก็จะเจอถ้าดับทีดับ เป็นครึ่งชั่วโมง เป็นชั่วโมงก็มี อันเนี้ยเราจะเริ่มมีปัญหาละ ก็อย่างเช่นบ้านบางหลัง ก็ถ้าไฟดับหรือไฟตกฟิวส์ขาดไปหนึ่ง หนึ่งเฟสหนึ่งเส้นอะไรเงี้ยครับ ถ้าเป็นเทคโนโลยีในปัจจุบันนะครับของ Solis ก็จะถึงแม้ไฟตกไปหนึ่งเส้น ก็ยังสามารถจ่ายไฟไปเลี้ยงโหลดที่เป็น backup ของเราได้ โดยที่ไม่มีผลกระทบกับอุปกรณ์ไฟฟ้าของเราเลย ณ ปัจจุบันนะครับ ถ้าเรามองในเรื่องของแผงก่อน ก็จะเห็นว่าแผงณปัจจุบัน efficiency ก็ดีแล้ว แล้วก็อายุการใช้งาน จนรวมไปถึงความปลอดภัยในการใช้งานนะครับ ตอนนี้ค่อนข้างจะปลอดภัยมาก หัวใจสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นส่วนของทางด้านอินเวอร์เตอร์ ซึ่งอินเวอร์เตอร์เนี่ยผมจะมองความ mature ของมันอยู่ที่ สามสี่ อย่างด้วยกัน ก็อย่างแรกก็ด้วยที่ว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่แดดแรงแล้วก็ร้อนชื้นด้วย ก็ผมจะมองว่า protection level อย่างเงี้ยก็จะมีส่วนสำคัญ เพราะว่าจะมองได้ว่าอินเวอร์เตอร์เนี่ยจะอยู่กับเราได้นานแค่ไหน อย่างที่ผมมองก็ควรจะเป็นสัก ไอ พี หกสิบหก ระดับกันน้ำกันฝุ่นอะไรประมาณนี้ครับ ฝั่งอินเวอร์เตอร์เนี่ยจะมีทั้งแอปพลิเคชัน แล้วก็ การ monitoring อะไรต่างๆ เข้ามาร่วมด้วย ระบบ monitoring ของ Solis เนี่ยก็จะมีเป็น friendly user สำหรับคนไทย ก็จะมีเวอร์ชันภาษาไทยให้ด้วย อันนี้ก็จะง่ายสำหรับคนที่ยังไม่คุ้นระบบโซล่ามากนัก ลูกค้าก็จะบอกว่าเป็นที่แอปของ Solis อะครับจะ friendly user ใช้งานง่าย แล้วก็ควบคุม control อะไรต่างๆ ง่าย ก็จะเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยด้วยเนาะ ถ้าเกิดมีการลง ground ขึ้นมาแบบไฟฟ้าลง ground อินเวอร์เตอร์ก็จะ detect มันก็จะเตือนในแอปมอนิเตอร์ด้วย ถ้าอย่าง Solis แล้วก็ Third Party ที่เป็นแบตเตอรี่เอง หรือเป็นแบตเตอรี่ของ Solis เองก็ดีอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีระบบ บี เอ็ม เอส หรือ Battery Management System ก็มีมาคุยกันระหว่างอินเวอร์เตอร์กับแบต ถ้าเกิดเจอ alarm อะไรแปลกๆเนี้ยก็จะให้สั่งหยุดการทำงานทันที อันนี้ก็อาจจะเป็นปัจจัยสำคัญในการตัดสินใจเลือกซื้อของลูกค้า แล้วก็ชื่อเสียงของแบรนด์ ราคา อะไรประมาณนี้ครับ
ท่านสนใจที่จะติดระบบโซลาร์เซลล์นะครับหนึ่งอย่างที่ควรคำนึงคือ บิลค่าไฟ ตอนนี้เราใช้ไฟอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับการติดโซลาร์เซลล์จะดีคือเราต้องลดค่าไฟใช่ไหมครับถ้าเราใช้ไฟแค่เดือนละ ห้าร้อยบาท สองร้อยบาทอย่างเงี้ยผมมองว่าเราไม่ควรติดนะครับขั้นต่ำเนี่ยผมมองว่าค่าไฟประมาณสัก สองพัน บาทขึ้นไปอันนี้เราติดได้แล้วสมมติว่าค่าไฟ สองพัน บาทเราติดระบบไปเนี่ยลดได้ หนึ่งพันห้าร้อย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถือว่าคุ้มก็จะเห็นว่าเราก็ลดประหยัดได้เดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย มันก็จะเห็นระยะคืนทุนได้ที่เราลงทุนไปตอนแรกในการติดตั้งระบบ สองถ้าเราจะติดแล้วนะครับแล้ว เราต้องดูอะไรต่อ สอง ก็คือนะครับลักษณะของการใช้งานของเรา นะครับสำคัญเลยการออกแบบระบบโซลาร์เซลล์นะครับที่จะติดตั้งเนี่ยเราจะต้องดู load profile ของบ้านลูกค้านะครับหรือเราผู้ใช้งานเองเราต้องดูนะครับว่า เราใช้งานอะไรลักษณะไงนะครับเราใช้งานกลางวัน โหลดส่วนใหญ่อยู่กลางวัน หรือโหลดส่วนใหญ่อยู่กลางคืน หรือโหลด ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราต้องดูตรงนี้ก่อนเป็นหลัก เสร็จแล้วเราก็ถึงออกแบบระบบหยิบตัว Product Solution เนี่ยเข้าไปในระบบให้มันเหมาะสมนะครับการที่เราออกแบบระบบที่มันเรียกว่าย้อนแย้งกับการใช้งานของลูกค้า load profile เนี่ย มันแทบจะไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรนะครับเพราะฉะนั้นดูเรื่องของ load profile แล้วก็ออกแบบระบบแล้วก็เลือก solution ให้มันตรง อีกอย่างที่สามนะครับพอเราจะติดและออกแบบดีไซน์แล้วสิ่งสำคัญคือการเลือกตัวอุปกรณ์ อุปกรณ์นะครับมีเยอะแยะมากมายมีหลายแบรนด์นะครับในไม่ว่าจะเป็นทั้งแผงโซลาร์เซลล์ทั้งตัวอินเวอร์เตอร์ทั้งแบตเตอรี่ ผมบอกเลยว่าเยอะมากนะครับมีแบรนด์ใหม่ๆเข้ามาในตลาดบ้านเราเนี่ยตลอดเวลานะครับผ่านไปอีกสักเดือนสองเดือนเห็นแบรนด์ใหม่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่สามใช่ไหมครับก็คือเรื่องของตัวสินค้าที่เราจะเลือกใช้เนี่ยควรที่จะเป็นแบรนด์ที่น่าเชื่อถือได้นะครับ เอาง่ายเลยถ้าเราเลือกติดตั้งของเขาไป มีปัญหาแล้วเขาจะอยู่ดูแลเราไหมเราก็ลองเราก็ต้องคิดเรื่องนี้ด้วยนะครับถ้าต้องเสียแล้วต้องเคลมกับใครนะครับเรื่องของตัว Product เรื่องของตัวแบรนด์
อันนี้มันประมาณกี่ปีคืนทุนนะ
ตัวเลขผมให้เป็น หลวมๆนิดนึงนะครับอยู่ประมาณสักสามปีสี่ปีถึงห้าปีประมาณนี้ที่ต้องให้อย่างนี้เพราะว่ามันแล้วแต่ระบบแล้วแต่โปรไฟล์การใช้งานด้วยคือถ้าเราดีไซน์ดีๆตรงตามสอดคล้อง load profile ลูกค้าติดตั้งไปได้ใช้หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามปีคืนทุนนะครับแต่ถ้าเราดีไซน์แบบว่าหลวมๆหน่อยไม่ได้นี่มากก็อาจจะสี่ปีหรือถ้าดีไซน์เรียกว่าแย่หน่อยก็อาจจะไปห้าปีหรืออาจจะหกปีก็มีตอนนี้ตัวเลขอ่ะผมว่าเต็มที่ยังไงก็ไม่ต่ำกว่าสามปีครับสามปีนี่ผมว่าถือว่า ถือว่าหรูแล้วถือว่าดีแล้วครับ เราเป็นแบรนด์จีนนะครับซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้จีนเนี่ยในเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยเขาไปไกลมากนะครับเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีต่างๆที่เอามาใช้ใน Product ที่เป็นกลุ่มตัว Inverter Solar Cell เนี่ยนะครับมันมีการวิจัยแล้วก็พัฒนาออกมาเรื่อยๆเทคโนโลยีเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Product เรื่องของซอฟต์แวร์นะครับเขาล้ำหน้าไป ไปเยอะมาก
ถ้าของจีนเนี่ยจะมี massive data ที่ใหญ่และเร็ว ก็คือประเทศเขาอะครับมียอดการติดตั้งที่สูงมาก แล้วก็ภูมิอากาศ ที่ต่างกันแบบสุดขั้วเลย ร้อนจัดหนาวจัดแล้วก็ชื้นจัด อันเนี้ยจะช่วยให้ทางด้านนักพัฒนาซอฟต์แวร์ แล้วก็พวกฮาร์ดแวร์ครับจะพัฒนาไปได้เร็วยิ่งขึ้น เพราะมี Data จากผู้ติดตั้งค่อนข้างเยอะในประเทศเขา ณ ปัจจุบันน่ะจีนจะเป็น complete supply chain หมายถึงว่าจะมีตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำได้เลย ทำให้ทางทีม อาร์ แอนด์ ดี ของเขาอะครับสามารถวิจัยและพัฒนาได้รวดเร็วยิ่งขึ้น โดยไม่ต้องส่งชิปหรือ spare part ข้ามทวีปทำให้การพัฒนามันได้เร็วครับ ถ้าผมยกตัวอย่างเปรียบเทียบให้เห็นได้ชัดก็คือจะเป็นการ control inverter ผ่านระบบ monitoring อย่างเช่นผ่านมือถืออย่างเงี้ยทางของฝั่งตะวันตกจะค่อนข้างซีเรียสไม่ค่อยให้ control มากนักทางออนไลน์ เขาอาจจะกังวลทางด้านความปลอดภัยหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ทางจีนนะครับจะ ระบบ monitoring จะค่อนข้าง flexible สามารถ control ได้หลากหลาย อันนี้ก็จะ refer ไปถึงเรื่องที่ถามว่า feedback จากทางลูกค้าเป็นยังไงบ้าง จากทาง installer ครับที่บอกว่าการ commissioning หรือการเซตระบบเนี่ยของทาง Solis จะค่อนข้างง่าย ผมมองว่าในอนาคตนะครับ อุปกรณ์อาจจะไม่ได้ถูกลงกว่านี้มากนัก แต่ในอนาคตอะครับมันจะมีเข้าไปสู่ยุคของเป็น High Power Density อย่างเช่น ในสมัยก่อนเราจะเห็นว่าแผงขนาดเท่านี้แต่กำลังการผลิตได้แค่นิดเดียว แต่ณปัจจุบันแผงขนาดเท่ากันแต่กำลังการผลิตก็สูงขึ้นแล้ว อันเนี้ยเราก็จะช่วยลด cost ด้านพื้นที่ ด้านอุปกรณ์จับยึดติดตั้ง ด้านสายอะไรประมาณนี้ครับ มันจะได้ลดในส่วนนั้นแทน อย่างเช่นถ้าอินเวอร์เตอร์ก็จะมีขนาด เล็กลงแต่กำลังการผลิตสูงขึ้น ก็จะประหยัดพื้นที่แล้วก็อุปกรณ์ติดตั้ง รวมไปถึงพวกสายแล้วก็ labor cost ในการติดตั้งอะไรต่างๆครับ ก็จะไป ลดในส่วนนี้ได้ในอนาคต
เมื่อก่อนเป็นแค่โซลาร์เซลล์อย่างเดียว แล้วก็เป็นแค่ระบบ on grid ตอนนี้คือมันมาเป็นโซลาร์บวกแบตเตอรี่ แล้วก็ใช้เป็นอินเวอร์เตอร์ที่เป็นแบบไฮบริด นะครับ นั่นหมายถึงว่าทิศทางเนี่ยตลาดเนี่ยมันจะไปในเรื่องของระบบที่ต้องมีแบตเตอรี่ นะครับ หลายๆแบรนด์ รวมถึง Solis เอง เมื่อก่อนเนี่ยเรามีแค่อินเวอร์เตอร์อย่างเดียว เราไม่เคยทำแบตเตอรี่นะครับ เราก็เพิ่งมาเริ่มทำแบตเตอรี่นะครับ เพราะเรามองว่าต่อไปตลาดมันจะเป็นในเรื่องของโซลาร์บวก Energy Storage บวกกับตัวแบตเตอรี่แน่นอนครับ ยังไงแบตเตอรี่ก็มานะครับ ปีหน้าผมก็มองว่าตลาดที่เป็นระบบกักเก็บพลังงานพวกแบตเตอรี่เนี่ยผมว่าก็จะโตขึ้นไปอีกที่บ้านเรา ต้องบอกว่าเทคโนโลยีครับ มันพร้อมแล้วครับ ถ้าเราจะติดตั้งเนี่ยนะครับ เทคโนโลยีมันพร้อมแล้วนะครับ ก็คือเป็นระบบไฮบริดเลย หนึ่ง เพราะว่าไฮบริดคืออะไร เรามีโซลาร์เซลล์ เราผลิตไฟจากโซลาร์เซลล์ใช่ไหมครับ เอาไปจ่ายโหลด ตอนกลางวันได้ รวมถึงไฮบริดเอาไฟจากโซลาร์เซลล์ที่เหลือเนี่ย หรือที่เราดีไซน์ไว้เนี่ยให้มันเหลือเพื่อจะชาร์จแบตเตอรี่ก็ชาร์จแบตเตอรี่ไปตอนกลางวัน พอกลางคืนปุ๊บโซลาร์ไม่มีก็เอาแบตเตอรี่เนี่ยออกมาใช้ ทั้งหมดเนี่ยจัดการโดยตัวไฮบริดอินเวอร์เตอร์ตัวเดียว ผมมองว่าตัวไฮบริดอินเวอร์เตอร์เนี่ยจะเป็นตัวแปรสำคัญ ที่จะทำให้ตลาดตรงนี้นะครับมันสามารถที่จะบรรลุเป้าหมายได้ครับ